คำนางมิตซูป้ายแดงสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้เซลนางแล้วก็ทีมงานฝ่ายขายของมิตซูอุบลออโตโมบิลจำกัดได้เข้าร่วมอบรม มิตซูบิชิ เอ็กแพนเดอร์ ครอส รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมทดลองขับที่โรงแรมอวานีจังหวัดขอนแก่น เพื่อนำความรู้ไปตอบโจทย์กับการขับขี่การใช้งานของคุณลูกค้านะคะ เพื่อไปพัฒนาและก็ต่อยอดการบริการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการทดสอบการทำงานระบบของ เอ วาย ซี นะคะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบการควบคุมการลื่นไถลนะคะ แล้วก็ในส่วนของสภาพถนนที่อาจจะมีการแบบไม่ปกตินะคะ หรือจะเป็นในส่วนของเนินเอียงบ้าง ลาดชันบ้าง รถยึดเกาะถนนได้ดีไหมขณะรถเอียงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้คุณลูกค้าได้เยี่ยมชมนะคะ เพราะว่าในส่วนของรถนะคะ ของเราจะมีโครงสร้างที่แข็งแกร่งนะคะ ทำให้รถมีเสถียรภาพการทรงตัวที่ยอดเยี่ยมนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของการทดสอบการซับแรงกระแทกนะคะ ที่ มีการพัฒนาโช้คอัพใหญ่ขึ้นนะคะ เทียบเท่ากับพี่ปาเจโร่สปอร์ตของเรานะคะ แล้วก็ในส่วนของอาการทดสอบของพวงมาลัยด้วยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า การใช้งานน้ำหนักเบานะคะ คืนตัวเร็วด้วยค่ะ ส่วนเกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ ซี วี ที ออกตัวแล้วก็ชะลอตัวแบบนุ่มนวลแล้วก็ขับขี่สบายด้วยนะคะโอเคค่ะ มาอยู่ในช่วงของท้ายคลิปแล้วนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ มิตซูบิชิมอเตอร์ที่จัดกิจกรรมพิเศษให้กับที่ปรึกษาการขายในครั้งนี้ด้วยนะคะ หากคุณลูกค้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าสนใจในส่วนของทดลองขับเหมือนนางนะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะ อย่าลืมทักทายหรือว่าติดต่อกันมานะคะ ส่วนวันนี้ต้องขออนุญาตพูดคำว่าสวัสดีแล้วก็ลาก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ